ครับเราก็จะมาลองเครื่อง แต่ว่าจะแนะนำหม้อน้ำด้วยนะครับ มีหม้อน้ำใหม่มาเพราะว่ามีลูกค้าท่านถามหาหลายเจ้า ก็ตัวนี้จะใส่ได้ ดี หนึ่งหนึ่งหนึ่งศูนย์ ไปจนถึงรุ่น สองสี่ศูนย์สาม นะครับ ตัวนี้อ่าบางคนจะไปดัดแปลงใส่ปั่นไฟใส่เครื่องสูบน้ำอะไรก็มีนะครับหม้อน้ำใหม่อ่ะออกไปเก็บก่อนใครลูกค้าสนใจก็บอกนะครับ แล้วก็จะมาลอง หนึ่งหนึ่งศูนย์ห้า ตัวนี้โหสภาพนางฟ้านะครับตัวนี้อ่านี่เครื่องยังไม่ล้างอ่าบางทีสายช่างเขาอาจจะชอบเดิมๆถ้าดูวิดีโอเสร็จจะให้ล้างให้ก็บอกนะครับนี่ดูน็อตขาวๆประกงประเก็นขาวๆครับ สีนี่มีแค่ฝุ่นเฉยๆครับนี่มีแค่ฝุ่น ล้างออกนี่เขียวทั้งตัว เครื่องเดิมๆครับไม่มีแกะไม่มีเปิดนั่นแหละ นี่เวลาเราลองเครื่องเราก็จะลองน้ำให้เหมือนเดิมครับผมอ่า น้ำแน่นๆน้ำมันเชื้อเพลิงปล่อยไหลลงอย่างนี้นะครับอ่าเครื่องดีจะเร่งได้ปกติเอ้า ฟังเสียงเลยไป โอ้โห อ่า ภาพไม่ต้องห่วงครับ โอ้โหข้างในขาวแวบเลยอ่ะ เอาเอียงไม่เกี่ยวครับเนี่ย เอาเอียงไม่เกี่ยวนะ ขาวแวบเลย อ่ะ วางเร่งดู เร่งให้ฟังครับ แล้วครับไม่มีเค็มอ่า โอ้ มีลมดันไม่ไอไม่หลวมครับ ขออนุญาตตัวนี้นะ โอเค อ่า ไม่ผิดหวังครับสวยๆไม่ดันไม่ไอไม่หลวม โอ้โหแรงอัดแรงเบี่ยงดีครับนี่รุ่นนี้มีขาดับตัวนี้แล้วก็มีสวิตช์ไฟไว้ต่อดับนะครับเวลาติดเครื่องไม่ต้องต่อนะครับเจ้าครับ